Touring Biker ทุกท่านนะครับผมวันนี้ Touring Edition TV Show นะครับยินดีที่จะนำเสนอผลิตภัณฑ์อีก 1 ชิ้นนะครับอีก 1 ชุดนะครับภายใต้แบรนด์ Kappa Italy นั่นเองนะครับรหัสของเขาก็คือกล่องข้าง K33 นะครับความจุ 33 ลิตรอยู่ตรงหน้าผมแล้วนะครับแบบนี้ครับผมนะครับ K33 นี่ครับ โอเคเรามาดู dimension ของเขานิดนึงนะครับผม ในส่วนของความกว้างของเขานะครับ เขาจะกว้างอยู่ประมาณ 33 เซนติเมตรนะครับ ความยาวนะครับ อยู่ที่ประมาณ 55 เซนติเมตรนะครับแล้วก็ส่วนสูงอยู่ที่ 35 เซนติเมตรนั่นเองนี่คือ dimension ของเขากล่องข้าง Kappa K33 ชุดนี้นะครับผมจุ 33 ลิตรนะครับเป็นกล่องข้างที่เรียกว่าเหมาะสมสำหรับรถสปอร์ตที่ต้องการที่จะออกแนว touring นะครับแล้วก็ไปต่างจังหวัดนะครับแล้วก็มีที่ใส่สัมภาระนั่นเองนะครับมาดูใกล้ๆนิดนึงครับ ในจุดนี้นะครับผมกล่องข้าง Kappa K33 จะต้องใช้ rack ตรงรุ่นของเขาเท่านั้นนะครับ rack ตรงรุ่นของเขาจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับจะเห็นว่ามีส่วนโค้งส่วนเว้านะครับนี่ครับรับกับรถ นะครับเมื่อติดกับรถแล้วจะมีส่วนเว้าเข้าไปนั่นเองหน้าตาเป็นอย่างนี้ต้องเป็น rack ตรงรุ่นของเขา นะครับมาดูภายในกันครับ นี่ครับผม ระบบล็อกพอเปิดออกมานะครับเป็นงานอิตาลีสเปคนะครับสังเกตง่ายๆเช่นกันเช่นเดิมนะครับงานอิตาลีสเปคเนี่ยจะมีขอบยางมาให้นะครับเป็นขอบยางกันน้ำเพิ่มมาให้นั่นเองนะครับผมแล้วก็ภายในจุ 33 ลิตรแบบนี้ครับ กล่องข้างนะครับ Kappa และ GV นะครับรวมไปถึงแชทด้วยนะครับเป็นสินค้ามาตรฐานเนี่ยจะแถมกุญแจมาให้อีก 1 ชุดเอามาเพื่ออะไรนะครับก็คือเพื่อเปลี่ยนกล่องบนของเขาซึ่งต้องเป็นยี่ห้อเดียวกันนะครับเช่นนะครับเราใส่ชุดกล่องข้างของ Kappa ชุดนี้นะครับผมแล้วเราต้องการที่จะ เปลี่ยนกล่องบนของ Kappa ให้เป็นกุญแจดอกเดียวกันใช้กุญแจดอกเดียวกันเราก็เอากุญแจชุดนี้นะครับไปเปลี่ยนกล่อง Kappa หรือ GV นะครับ นั่นเองนะครับก็จะทำให้เราง่ายและสะดวกมากขึ้นในการใช้กุญแจเพียงดอกเดียวในการเปิดกล่องทั้ง3ใบนะครับ2ข้างและก็ใบบนนั่นเองนะครับภายในของเขานี่ครับ ก็จะมีพื้นที่นะครับสามารถใส่กระเป๋าใส่สัมภาระได้นะครับนั่นเอง นี่ครับความจุหิ้วแบบนี้ได้เลยนะครับวิธีการล็อกของเขาวิธีการปลดล็อกของเขานี่ครับ ก็เป็นระบบล็อกที่เรียกว่า แน่นหนาเลย นี่ครับ ปึ๊บ นะครับดูอีกรอบนึงครับ rack ที่ผม เอามาเป็นตัวอย่างณตอนนี้นะครับ นี่ปึ๊บนะครับ กดเข้าไปแล้วก็ถอดกุญแจออกได้เลย rack ชุดนี้เป็น rack ของ NC 750X หรือ NC 700 ใช้ได้กันใช้ด้วยกันได้นั่นเองนะครับ สนนราคานั่นเอง สนนราคาของเขาคู่นี้นะครับ เปิดตัวอยู่ที่ 17,000 บาท ไม่รวม rack นะครับ 17,000 บาทไม่รวม rack rack ชุดนี้เป็นของ NC 750X นะครับ อยู่ที่ราคา 6,900 บาท นะครับ 6,900 บาท สนใจสงสัยสอบถามยินดีครับผมนะครับ ติดต่อ inbox เข้ามาได้เลยหรือโทรมาก็ได้นะครับ วันนี้ Touring Edition TV Show ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมนะครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ